สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็มีสูตรมาฝากอีกเช่นเคย แล้วก็จะมาจับ 10 หน่วยบนให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็ฝากสมาชิกกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูสูตรนะครับ เป็นสูตรวิน 10 หน่วยบนนะครับ หรือว่าสูตรมาครบนะครับ มาครบ 10 หน่วยบนเนาะ มีด้วยกัน 3 สูตรนะครับ คลิปนี้จะนำมาจับด้วยกันแล้วว่ามันจะเหลือกี่ตัวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาดูสูตรแรกกันก่อนนะครับ สูตรแรกนี้สถิติก็เดินต่อเนื่องนะครับ ปีนี้นะครับ เริ่มจากงวด 063 เนาะ เริ่มจากงวด 063 นะครับก็เข้าต่อเนื่องนะครับ เป็นสูตร 8 ตัวนะครับ 8 ตัวมาครบ 10 หน่วยนะครับนี่ เดี๋ยวจะอธิบายสูตรทีหลังนะครับ ดูสำรวจไปพร้อมๆกันก่อนนะครับนี่ก็งวดแรกนะครับก็เริ่มเดินจากงวด 063 เนาะหรืออาจจะเดินกว่านั้นแต่แอดเก็บสถิติมาเฉพาะงวดนี้เนาะของปีนี้นะครับ งวดที่ 2 ก็ 395 นะครับ ผลออก 395 ก็เข้า 10 หน่วยนะครับ งวดที่ 3 ก็เข้านะครับนี่ 0330 เนาะงวดที่ 4 ก็ 26 ก็เข้านะครับนี่ 10 หน่วย งวดถัดมาออก 481 ก็เข้า 81 นะครับงวดต่อมาออก 598 ก็เข้า 10 หน่วยนะครับนี่ออก 116 ก็เข้านะครับ 10 หน่วยเหมือนเดิมนะครับนี่งวดนี้ก็งวดถัดมานะครับ ก็เข้า 10 หน่วยอีกเช่นเคยนะครับนี่90 เนาะนี่งวดนี้ออก 593 นะครับ ก็เข้า 93 นะครับ งวดที่แล้วออก 504 นะครับ ก็เข้าที่ 04 นะครับนี่มันจะมีบางงวดที่มาครบก็มีนะครับงวดนี้ก็มาครบนี่หลักร้อยนะครับ เลข 6 ก็มาตัวนี้ก็ เลข5นะเลข5หลักร้อยตัวนี้ก็เลข5หลักร้อยก็มาเนาะ ตัวนี้ก็ครบนะครับนี่ตัวนี้ก็เลขหลักร้อยก็ครบอีกนะครับนี่ มีงวดนี้ที่ไม่ครบเนาะงวดนี้ไม่มีเลข4ไม่มีเลข4ตัวนี้ก็ครบนะครับ ตัวนี้ไม่ครบเนาะก็จะมีบางงวดที่มา ครบกับไม่ครบสำหรับสูตรนี้นะครับ มาดูงวดนี้ครับทีนี้งวดนี้นี่ก็ผลการคำนวณออกมาแล้วนะครับก็จะได้8 9 0 1 2 3 4 5เนาะ เลขที่ขาดหายไปก็จะเป็นเลข6กับเลข7นะครับ เลข6กับเลข7เนาะไม่น่าจะมาที่10หน่วยนะครับถ้าตามสูตรนี้เนาะ เพราะสถิติก็เดินมาเพราะดีอยู่นะครับปีนี้ ส่วนสูตรการคำนวณนะครับสูตรการคำนวณจะใช้10ล่าง10บนกับหน่วยบนนะครับ นำแต่ละหลักนี้ไปคูณ2นะครับอย่างเช่นงวดนี้นะครับนี่ งวดนี้ก็จะได้0เนาะหลัก10 0คูณ2นะครับก็จะได้0เหมือนเดิมครับ0คูณ2ได้0นะครับนี่ จะได้0นะครับตัวนี้4คูณ2นะครับก็จะได้8ก็จะได้นำมาตั้งข้างบนนี้2หลักก็นำ2หลักนี้นะครับนี่มาบวก กันอีกทีหนึ่งนะครับ0บวก8ก็จะได้8จะได้ตัวแรกนะครับนี่ แล้วก็บวกเพิ่มทีละ1แต้มนะครับลงมาอีก7ครั้งเนาะ ก็จะเป็น8กับตัวเริ่มนะครับนี่ ก็จะได้8ตัวกับตัวเริ่มนะครับ สำหรับสูตรนี้นะสูตรการคำนวณนะครับ ไปดูอีกสูตรหนึ่งนะครับดูอีกสูตรหนึ่งก็สถิติก็เดินดีเหมือนกันนะครับนี่ สถิติก็เดินดี เดี๋ยวขยายขึ้นนิดนึงอาจจะดูไม่ชัดเนาะ สูตรนี้ก็ สถิติ ปีนี้มีสะดุดไปหนึ่งครั้งนะครับนี่งวดนี้นะครับสะดุดไปหนึ่งครั้งสะดุด มันไม่มา10หน่วยเนาะมันมา2ตัวอยู่แต่มันไม่มา10หน่วยมันไป100กับ10นะครับงวดนี้ ส่วนสถิติ งวดอื่นก็มานะครับมาครบ10หน่วย มีงวดนี้นะที่สะดุดนะครับ สูตรนี้เนาะ ตัวนี้เหมือนกันในตัวนี้ก็มางวดที่แล้วก็เข้า04อันนี้ของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้ก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ เลขที่หายไปก็คือเลข0กับเลข9นะครับ สูตรแรกนั้นเลข7เลข6กับเลข7ตัวนี้เลข0กับเลข9นะครับเพราะฉะนั้น2สูตรนี้ชนกันแล้วก็จะเหลือตัวเลข 6 ตัวเนาะ เพราะว่ามันมี0กับ9แล้วก็6กับ7ก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8นะครับอีกตัวหนึ่ง ก็จะเหลือ เด่น วิน10หน่วยนะครับวินเนาะวิน10หน่วยบนนะครับ6ตัวก็จะเหลือแค่6ตัวนะครับ ทีนี้2สูตรนี้ ลืมบอกสูตรนี้เนาะ สูตรนี้นะครับสูตรนี้วิธีการคำนวณนะครับก็จะใช้ หลักหน่วยบนนะครับนี่ตัวแรกหลักหน่วยบนแล้วก็2ตัวท้ายนี่ก็คือ หลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างนะครับนี่10ไอ หน่วยบน10ล่างกับหน่วยล่างนะครับนำมาตั้ง แล้วก็บวกร้อยมาลัยลงมานะครับ4บวก3ก็เป็น7 3บวก1ก็เป็น4 7บวก4ก็ได้11ก็ได้1นะครับตัวแรกแล้วก็บวกทีละ1แต้มลงมา7ครั้ง รวมเป็น8กับตัวเริ่มนะครับนี่ก็จะได้8ตัวนะครับอันนี้คือสูตรนี้นะครับ เมื่อเราได้2สูตรแล้วนะครับ2สูตรนำมา ชนกันแล้วนะครับก็จะเหลือแค่6ตัว เหลือ6ตัวคือ1 2 3 4 5 8นะครับ ทีนี้แอดก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับที่ เป็นสูตร10หน่วยเหมือนกันเป็นสูตรวินเหมือนกันวิน10หน่วยเหมือนกันคือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็ สถิติก็เดินมาแล้ว7งวดเนาะ เดินมา7งวดเริ่มเดินจากงวดที่ออก626นะครับนี่ เป็นสูตรวิน4ตัวนะครับมาครบ10หน่วยอาจจะเสียวหน่อยตัวนี้มันสูตรน้อยนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ก็จะได้เด่นแค่4ตัวคือ4 5 9 1นะครับ4 5 9 1ส่วนสูตรการคำนวณนะครับสูตรการคำนวณจะย้อนไป2งวดนะครับย้อนไป2งวดใช้หลัก10บน2งวดนี่ตัวตามลูกศรนะครับดูตามลูกศรเลย10บนนะครับแล้วก็10ของงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็หลักแสนนะครับนำ3ตัวนี้นะครับมาบวกรวมกันนะครับ5บวก0ก็ได้5 5บวก9เป็น14ก็เอาเฉพาะตัวท้ายคือเลข4นะครับนี่ เลข4นะครับ ตัวที่2บวกเพิ่ม1แต้มนะครับ บวกเพิ่ม1แต้มก็จะเป็น5เนาะ4บวก1เป็น5ตัวที่3นี้ให้นำ4ตัวแรกนะครับบวก5นะครับ4ตัวแรกบวก5 4บวก5ก็เป็น9นะครับจะได้ตัวที่3นะครับ ตัวที่4ก็นำตัวนี้นะครับตัวที่บวกได้9เมื่อกี้นะครับนี่ ให้บวกเพิ่ม2แต้มนะครับ9บวก2ก็เป็น11ก็ได้1นะครับนี่ ก็จะได้เด่นทั้งหมด วิน4ตัวเนาะคือ4 5 9 1นะครับ สูตรนี้ได้4 5 9 1เนาะก็จับคู่ไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี4 5 45 49 41 59 51 แล้วก็ 91 เนาะ แต่ในตัวนี้มันไม่มีเลข ไม่มี 9 เนาะ ถ้าจะตัดชุดที่ติดเลข 9 ออกก็จะเหลือแค่ 3 ชุดนะครับนี่ เพราะตัวนี้ก็มี 9 ตัวนี้มี 9 มันก็เหลือแค่ 3 ชุดนะครับ 3 ชุดก็คือ 45 41 แล้วก็ 51 นะครับ ถ้า 3 สูตรนี้นะครับไม่ยังเดินต่อนะครับ ก็จะเหลือแค่ 3 ชุดนี้นะครับนี่ 3 ชุดนี้ใน 10 หน่วยเนาะ ถ้ากลับตัวด้วยก็จะเป็น 6 ชุดนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ปักหลักนะครับ ก็จะเหลือ 3 ชุดนี้นะครับผม ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ 3 สูตรนี้นะครับนำมาชนกันแล้วนะครับ ก็เหลือ 3 ชุดนี้นะครับ 3 ชุดไปกลับก็ 6 ชุดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีสูตรมาฝากให้ทุกท่านได้พิจารณาเพียงเท่านี้ครับผม